หรือเปล่า คุณแม่ขอพูดแทนหลานๆที่จะได้จักรยานนี้ด้วยความกตัญญูต่อทุกหยาดเหงื่อของท่าน ที่ได้ทำให้แผ่นดินนี้มีปาฏิหาริย์แห่งการให้ มีจิตที่คิดจะให้ เติมหัวใจให้สังคมด้วยการให้ จิตที่คิดจะให้นั้นเบา จิตที่คิดจะเอามันหนัก ขอให้คุณทำความดีอย่างมีจิตที่คิดจะให้ ทำให้สังคมของเราถูกเติมเต็มด้วยหัวใจของจิตเช่นนี้ ขอบคุณสปอนเซอร์ แม่คงไม่ต้องจีบหรอก เพราะทุกคนก็มาจีบแม่อยู่แล้วแหละ มาจีบธรรมะเนี่ยแม่ว่าดีกว่าไปจีบอย่างอื่นนะ นี่แม่ไม่ได้หมายความว่าแม่คือแม่ที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่แม่ถือว่าแม่เป็นพุทธสาวิกาของ ของ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้างานของแม่ก็คือจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขของมหาชนอย่างไม่เลือกปฏิบัติ แม่มีผู้หญิงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่กับแม่ เธอร้องไห้จนไม่ร้องละ เมื่อกี้แม่นั่งปุ๊บแม่ยังนึกว่าไปถึงที่ไหนนะไอ้สิบเอ็ดเนี่ยบอกแม่หน่อย แม่มองใต้สุดเอาไว้เลยนะ นครราชสีมาเมื่อไหร่มาสต
สตูล สตูลครับสตูล
ูล ไอ้สตูลมันผ่านสามจังหวัด
เกือบเกือบถึงครับติดติดอยู่
เธอไปให้ถึงสิ แต่ฉันไม่รับรองว่าเธอจะถูกบอมหรือเปล่านะเกรง แต่ถ้าไปให้ถึงเอาจักรยานขี่ไปไม่ถึงแต่จักรยานส่งไปถึงได้ไหม อืม
ข้างใต้ทางทางนราธิวาสเขาจะปั่นขึ้นมาแล้วเขาจะได้อ่าคอมพิวเตอร์ยี่สิบเครื่องครับ
เยอะๆหน่อย เราอย่าทำให้ขวานข้างหลังข้างล่างของเราเนี่ยหายไป ช่วยแม่หน่อย คือไม่ต้องมาช่วยแม่ที่เถียงเราไปช่วยตรงนู้นอะเยอะๆหน่อย แล้วก็พวกเราจะช่วยเป็นกำลังใจอะไรได้ คุณแม่ยินดีรับใช้อยู่แล้ว ร่วมด้วยช่วยกันช่วยหน่อยนะคะ เพื่อให้พวกเราได้ใช้ช่องทางของท่านทำให้เกิดความรู้รักสามัคคีจริงๆในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย นี่เขาไม่ได้ฝากสคริปต์มาหรอกแม่มีสำนึกของแม่เอง แล้วถ้าเผื่อ แม่และสชจะช่วยอะไรได้ขอให้บอก แล้วก็ถ้าเผื่อพวกเราจะได้ฟังการเดินทางของท่านที่ไหนที่ไหนที่เราอาจจะไปบวกได้ เราก็อยากจะส่งเสียงไปก็ได้ในร่วมด้วยช่วยกันจริงไหมคะท่านมีสื่อเราส่งเสียงเข้าไปให้กำลังใจ ใครที่ไปถึงอยุธยาแล้วเนี่ยก็ส่งสัญญาณมาแม่ก็ นะใส่ไปพูดไปเพื่อที่จะทำให้กำลังใจเกิดขึ้น แต่วันนี้ก่อนสตาร์ทอย่าลืมสติ ท่านจะสตาร์ทออกจากที่นี่กี่โมง
เก้าโมงครับ
เหรออืมนึกว่าท่านจะออกสักเก้าโมงครึ่งจะชวนท่านไปอยู่ในเติมหัวใจให้สังคมทางฝั่งโน้น เราทำงานกับสิบหกองค์กร โรงพยาบาล ที่ทำงานด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ สิบสี่ แห่ง แล้วก็มหาวิทยาลัยอีก เก้า สถาบัน ที่จริงเราบวกกันได้เรื่อยๆแต่บวกนั่นคือพลัง ไปไหนเนี่ยอย่าไปขัดแย้งกับใครนะคะ บวกนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งคำตอบไม่ใช่สองนะคะ มหาศาลมาก ท่านไปท่านก็บวกอะเอาความดีไปบวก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  อย่างมีสติ เราจะมีพลังของสังคมทันที ไม่ต้องรอเลย ไม่ต้องรอรัฐบาลด้วย ทำได้เลย พวกท่านทำได้ พวกเราเนี่ยแหละใช้เหงื่อทุกเม็ดเป็นน้ำมนต์ได้เลย ใช้เหงื่อเป็นน้ำมนต์แล้วก็ปั่นไปกายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่น ทุกที่มีความปลอดภัยเพราะใจของเราถูกอารักขาไว้ด้วยสติ ขอให้ปั่นจักรยานอย่างเป็นอริยชน ชนที่เป็นอิสระ ขอให้คุณทำถนนทุกสายในโลกนี้เป็นหนทางที่ปลอดภัย เพราะมีใจที่รู้ตื่นและเบิกบาน คุณแม่ขอบคุณที่มาใช้เสถียรธรรมสถานให้เป็นประโยชน์ คุณแม่รู้สึกซาบซึ้งทุกครั้งที่คุณแม่ได้มีโอกาสได้ทำอะไร ให้สังคมเป็นสุขได้บ้าง ในฐานะผู้รับใช้ ใช้ไม่ได้ในเรื่องเหล่านี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆ สองร้อย คนที่จะได้ขี่จักรยานที่เป็นเหงื่อของท่าน เขาจะมีความกตัญญูรู้คุณ เราจะไม่ให้อย่างผลักคนตกเหว ขอให้ท่านมีสติปัญญาในการให้ อย่าสร้างความมักง่ายในขณะที่ให้ แล้วทำให้คนไม่พึ่งพาตัวเองนะคะ บอกเขาว่าทุกเหงื่อของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีจิตที่ไม่ขุ่นมัว ส่งจักรยานอย่างศักดิ์สิทธิ์ แล้วให้เด็กๆเคลื่อนจักรยานด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัว เราต้องการที่จะสร้างสังคมของมนุษย์ที่มีหัวใจที่เป็นมนุษย์จริงๆ เราจะไม่สร้างคนงก เราจะสร้างคนที่ยอมรับใช้ผู้อื่น อยู่อย่างตัวตนเล็กแต่งานรับใช้ใหญ่เหลือเกิน อย่าดูถูกผู้รับใช้ตัวเล็กๆ ให้เห็นว่าเรามีอำนาจของธรรมที่จะทำให้เกิดความศรัทธาในการออกมาเสียสละร่วมกันให้มากขึ้น อำนาจที่แสวงหาผลประโยชน์จะเป็นอำนาจที่จะได้แค่เพียงแค่ผลประโยชน์ แต่อำนาจที่ทำให้เกิดการรับใช้จะได้มากกว่าคำว่ากำไรของชีวิต คุณแม่ขอบพระคุณที่ท่านได้ได้ให้คุณแม่ได้พูดเมสเสจที่คุณแม่อยากจะบอกว่าเราจะเคารพหัวใจของคุณ เพราะใจของคุณมีจิตที่คิดจะให้อย่างมีสติที่ได้ให้ และเชื่อว่าการให้ของคุณจะศักดิ์สิทธิ์ คุณแม่ดีใจที่คุณยังแข็งแรงเพื่อคนที่ยังต้องการและจำเป็น อย่าปล่อยให้คนแข็งแรงมีพลังแล้วเพ่นพ่าน ทำให้คนแข็งแรงออกไปรับใช้ผู้อื่น แล้วเราจะได้ ลดช่องว่างระหว่างความมีความไม่มี กลายขึ้นมาเป็นความรัก ความสามัคคี การเป็นผู้รับใช้ และแม่เชื่อว่าทุกบริษัทจะอยู่ได้หมด ถ้าสังคม ยังหิวโหย เราอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าทำให้สังคมเนี่ยพอมีพอกิน แล้วใช้ให้เป็นอย่างเป็นสุขร่วมกัน สังคมเราจะรอดทั้งหมดเลยค่ะ ช่วยกันทำงาน อย่างนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี ต่อบรรพบุรุษของเรา ในทุกๆพระองค์ ขอบคุณ ความเสียสละของพวกเราทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ แล้วคุณแม่อยากจะบอกว่าคุณเลือกมุมที่เป็นช็อตเด็ด คุณแม่ไม่เคยให้ใครมาทำตรงนี้เลยนะคะ สถูปมนเนี่ยเกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของเด็กและผู้หญิงในงานสร้างโลกโดยผ่านเด็กในงานบ้านสายสัมพันธ์ มนตราที่คุณเห็นแล้วมีลมพัดอยู่นั่นนะคะ คือผู้หญิงที่ก้าวเท้าข้างหนึ่งออกไปเพื่อช่วยโลก อีกข้างหนึ่งเจริญสติปัญญาไว้ ท่านชื่อกรีนทาราในฝ่ายวัชรยานเนี่ย มีกรีนทารา ในฝ่ายมหายานก็มี พระแม่กวนอิม ในเถรวาทไม่มี ผู้หญิง แต่เนี่ยค่ะ เวลาลมพัดมนเนี่ย จะถูกพัดไปด้วย สร้างภายในเก้าวัน ทำงานในเก้าวัน แล้วก็เป็นการทำงานที่ประหยัดพลังงานที่สุด เหมือนท่านขี่จักรยานเนี่ย ท่านประหยัดพลังงาน ไม่ใช้น้ำมัน ที่นี่จะไม่ต้องใช้แอร์เลย ก่อนไปท่านลองมุดเข้าไปแล้วลองนอนดู ตรงนั้นนิ่งๆ สักสองสามลมหายใจก็ได้ ท่านจะเห็นว่าท่านจะกลับไปอยู่ในท้องของแม่อีกครั้งหนึ่ง ผู้หญิงที่เป็นแม่ที่ทำให้ลูกปลอดภัยอ่ะ แม่ที่มีพลังของการให้ แล้วแม่ก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมคุณเลือกตรงนี้ แสดงว่าคุณต้องมีวิชั่นบางอย่าง ไม่ไม่เคยมีใครมาขอแม่เลยนะ แต่แม่อยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหญิงลูกชาย เพราะคุณมีแม่ที่มีจิตที่คิดจะให้ คุณจึงรอด ก็ขอให้ เราเป็นมนุษยชาติที่เป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวิตที่นำความดีในทุกๆวันในโครงการของคุณที่ทำดีทุกวัน ให้เป็นความดีที่มีความงามในจิตใจของคุณ มีความดีความงามที่เป็นความจริงในสังคมไทย ขอให้คุณเดินทางโดยปลอดภัยอย่างมีสติ คุณแม่ขอพระบารมีแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบารมีแห่งพระธรรม และพระบารมีแห่งพระอริยสงฆ์และบารมีของพระศาสดาในทุกๆศาสนา จงทำให้ศาสนิกในทุกศาสนามีความรัก มีความเจริญยิ่งยิ่งด้วยการพัฒนาสติปัญญาที่จะเดินทางอย่างคนมีทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัว ทำให้การเกิดของเราเป็นความจริงที่ทำให้โลกใบนี้ศักดิ์สิทธิ์งดงามด้วยการเป็นลูกของพ่อของแม่ที่มีความกตัญญูเช่นนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ